ฮัลโหลฮารา y ย่สวัสดีคะ่ะนักเรียนทุกคนเป็นอย่างไรกันบ้างคะสะบายดีกันไม่เอ่ยค่ะวันนี้นะคะพบกับคุณปูเจนเช่นเคยคะ่ะในวิชาสนทนาภาษาอังกฤษนะคะของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หหรือนักเรียนชั้นป .1 นนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้เราจะเราจะเรียนเรื่องอะไรนั้นไปดูกันเลยคะ่ะ สำหรับเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะเด็กๆอยู่ในเอกสารประกอบการเรียนวิชาสนทนาภาษาอังกฤษนะคะของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1น,นะคะลูกภาคเรียนที่2ค่ะให้เด็กๆเปิดไปที่หน้าที่4เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเด็กๆเรายังอยู่ในบทที่4นะคะลูกเรื่องของส่วนตัวนะคะภาษาอังกฤษก็คือ private นั่นเองนะคะเรามาดูนิยามกันนะคะเขาบอกว่าการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวของคู่สนทนานะคะเป็นเรื่องสำคัญและควรคำนึงถึงการพูดคุยทั้งในเรื่องของอายุการงานอาชีพและเรื่องของครอบครัวเป็นต้นนะคะ ต่อไปนี้นะคะเป็นตัวอย่างบทสนทนาที่สุภาพนะคะและยังสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดีนะคะเด็กสำหรับวันนี้นะคะกคูเจนก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในบทที่4นะคะ เรื่องของส่วนตัวภาษาอังกฤษก็คือ private นั่นเองทั้งหมดเลยในบทที่4นะคะจากนั้นนะคะคุณเจนก็จะพาเด็กๆไปทำแบบฝึกหัดนะคะในใบงานเดือนมกราคมในวิชาสนทนาภาษาอังกฤษนะคะเราจะมาดูกันว่าในบทที่4นะคะจะมีการสอบถามข้อมูลส่วนตัวเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างไปดูกันเลยคะ่ะคำศัพท์และสำนวนแรกนะคะเด็กๆเ,เป็น What's your name นะคะเด็กๆครูจอยากที่จะให้เด็กนๆะลูกนาได้ฝึกอ่านออกเสียงไปพร้อมๆกันกับคุณครูเลยถ้าใครอ่านได้นะคะถ้าใครอ่านไม่ได้นะคะลูกก็ให้อ่านตามคครูคนะคะประโยคแรกอ่าอันแรกนะคะเป็น What's your name นะคะคำอ่านตัวสีแดงๆนะคะ What's your name หรือ What is your name นะคะเด็กๆความหมายเดียวกันนะคะแปลว่า คุณชื่ออะไรคะ What's your name นะคแะแปลว่าคุณชื่ออะไรนั่นเองคะ่ะคำศัพท์และสำนวนถัดมานะคะเป็น Are you นะคะเด็กอ่านว่า Are you นะคะความหมายแปลว่าอะไรนะคะความหมายแปลว่าคุณคือจุดๆใช่ไหมนะคะสมมุติว่าเราจะถามว่าคุณคือคุณครูใช่ไหมนะคะหลังคําว่า you เราก็จะใส่เป็น Are you a teacher นะคะก็คือคุณครู คุณคือคุณครูใช่ไหมถ้าเราต้องการถามว่าเขาคือใครเด็กๆก,ก,ก็ใส่คำนามหลังคำว่า you นั่นเองค่ะคำศัพท์และสำนวนถัดมาค่ะเป็น my name is นะคะเด็กๆอ่านว่า my name is นะคะความหมายของ my name is นะคะเด็กๆก,ก,ก็คือ ผมหรือดิฉันชื่อนะคะอันนี้เอาไว้ตอบเมื่อมีคนถามเราว่า what's your name นะคะถ้าเราต้องการบอกชื่อของเราเราก็จะตอบด้วยประโยคที่ว่า my name is นะคะที่แปลว่าผมหรือดิฉันชื่อหลังจากคำว่า is ตรงนี้ก็ใส่ชื่อของเราสมมุติว่าตัวอย่างผู้เจนชื่อนลมนนผู้เจนก็จะตอบว่า my name is นลมนนะคะหลัง is ตรงนี้ให้เด็กๆใส่ชื่อของตัวของตัวเองนั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะเป็น I am นะคะอ่านว่า I am นะคะ I am แปลว่าอะไรนะคะความหมายเดียวกันกับ My name is ะคะ่ะลูแปลว่าผมหรือดิฉันชื่อเช่นเดียวกันถ้าเราไม่ขึ้นต้นนะคะด้วยคำว่า My name is เราอาจจะตอบว่า I am อย่างเช่นกูเจนชื่อนรมนครูเจนก็บอกว่า I am นรมนนะคะลูกหลังคำว่า am ตรงนี้ให้เด็กๆใส่ชื่อของตัวเองนั่นเองค่ะ คำศั์และสำนวนถัดมานะคะเด็กๆเป็น what's your first name นะคะอีกหนึ่งรอบนะคะเป็น what's your first name นะคะเด็กๆสำหรับความหมายของ what's your first name นั้นนะคะเด็กๆก็หมายถึงคุณชื่ออะไรนั่นเองนะคะ what's your first name นะคะความหมายก็คือคุณชื่ออะไรคะ่ะ คำศัพท์และสำนวนถัดมานะคะเด็กๆอันนี้เป็นการถามนามสกุลค่ะเป็น watch your surname นะคะเด็กๆอีกหนึ่งรอบนะคะเป็น watch your surname นะคะเด็กๆสำหรับความหมายของ watch your surname นะคะเด็กๆก็หมายถึงคุณนามสกุลอะไรนะคะสำหรับคำว่า s u r name นะคะเด็กๆก็หมายถึงนามสกุลนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะเด็กๆอันนี้เป็นการถามเกี่ยวกับอายุนะคะเป็น how old are you นะคะเด็กๆอีกหนึ่งรอบนะคะเป็น how old are you นะคะเด็กๆจำได้ไม่เอ่ย how old are you แปลาว่าอะไรลูก how old are you นะคะเด็กๆก็หมายถึงคุณอายุเท่าไรนะคะเด็กๆอันนี้เป็นการถามอายุคะ่ะถัดมานะคะอันนี้ก็เป็นการถามอายุเช่นเดียวกันคะ่ะเป็น What's your age นะคะเด็กอีกหนึ่งรอบนะคะเป็น What's your age นะคะเด็กสำหรับความหมายของ What's your age นั้นนะคะเด็กก็หมายถึงคุณอายุเท่าไหร่เช่นเดียวกันนะคะความหมายเดียวกันกับ How old are you นะคะที่แปลว่าคุณอายุเท่าไหร่นั่นเองค่ะ คำศัพท์และสำนวนถัดมานะคะอันนี้เป็นการตอบเมื่อมีคนถามเราว่า how old are you หรือ what's your what's your age นะคะก็คือคุณอายุเท่าไร่เราจะตอบว่าอย่างไรนะคะเราก็ตอบว่า am นะคะ years old นะคะหลัง am ตรงนี้นะลูกนาให้เ,เด็กใส่อายุของเราไปดูความหมายของ am จุดๆ years old ก,ก่อนก็จะแปลว่าอะไรนะคะ ก็จะแปลว่าฉันอายุนั่นเองนะคะสมมุติว่าเด็กๆอายุ7ปีใช่ไหมลูกตรงนี้เด็กๆก็ใส่เป็นเซเวนะคะเป็น SE V E นะคะ V E แล้วก็ N ะคะก็จะตอบเป็นอ่ะก็จะได้คำตอบเป็นว่า I'm seven years old นะคะความหมายก็จะแปลว่าฉันอายุ7ปีนะคะเด็กๆแต่ถ้าเด็กๆไม่ได้อายุ7ปีเด็กๆอาจจะอายุ6ปีเด็กๆก็อาจจะตอบว่า M 6 years old นะคะก็คือฉันอายุ6ปีตรงนี้นะคะตรงหลังแอตรงนี้วงกลมที่ครูเจนวงกลมให้ให้เด็กๆเปลี่ยนให้ตรงกับอายุของตัวเองนั่นเองค่ะ คำศัพท์และสำนวนชัดมานะคะอันนี้เป็นการถามเกี่ยวกับส่วนสูงค่ะลูกถามว่าอะไรมาดูกันนะคะเป็น how tall are you นะคะดเด็กๆอีกหนึ่งรอบนะคะเป็น how tall are you นะคะสำหรับความหมายของ how tall are you นะคะดเด็กๆก็หมายถึงคุณสูงเท่าไรนะคะดเด็กๆทราบ <Okay. S 1> ไหมเอ่ยว่าตัวเองสูงเท่าไรนะคะ how tall are you นะคะความหมายแปลว่าคุณสูงเท่าไรนั่นเองค่ะ คำพามและสำนวนถัดมาค่ะเมื่อมีคนถามเราว่า how tall are you คุณสูงเท่าไรนะคะเราจะตอบว่าอย่างไรนะคะตรงนี้เป็น m. centimeters tall นะคะ m. เซนติเมตรสอลนะคะความหมายแปลว่าอะไรนะคะความหมายก็แปลว่าชั้นสูงนะคะแล้วต่อด้วยเซนติเมตรนะคะอย่างเช่นนะคะครูเจนสูง157เซนติเมตรนะลูกนาภาษาอังกฤษก็คือ157นะคะครูเจนก็จะตอบว่า a m 157 hundred fifty centimeters tall นะคะความหมายก็จะแปลว่า ชั้นสูง157เเซนติเมตรนะคะเด็กๆตรงนี้ให้เด็กๆใส่ส่วนสูงของตนเองนะคะหลังแอมตรงนี้ให้เด็กๆใส่ส่วนสูงของตนเองนั่นเองค่ะ เมื่อสักครู่ถามถึงเรื่องของส่วนสูงไปนะคะอันนี้เป็นการถามเกี่ยวกับน้ำหนักค่ะเป็น how much do you weigh นะคะเด็กๆอีกหนึ่งรอบนะคะเป็น how much do you weigh นะคะอันนี้เป็นการถามเกี่ยวกับน้ำหนักนันเองนะคะสำหรับความหมายของ how much do you weigh นะคะเด็กๆก็หมายถึงคุณหนักเท่าไรนั่นเองนะคะคุณหนักเท่าไร how much do you weigh นะคะคุณหนักเท่าไรนะคะเด็กๆ อ่าทีนี้เรามาดูคำตอบค่ะเมื่อสักครู่ถามไปว่า how much do you weigh คุณหนักเท่าไรนะคะอันนี้ เวลาเราตอบเราจะตอบว่าไรนะคะเราก็ตอบว่า I weigh จุดๆแล้วก็กิโลกรัมนะคะเป็น I weigh กิโลกรัมนะคะเด็กอีกหนึ่งรอบนะคะเป็น I weigh แล้วก็กิโลกรัมนะคะความหมายแปลว่าไรนะคะความหมายก็จะแปลว่าฉันหนักนะคะแล้วก็ตรงนี้จุดๆก็คือใส่น้ําหนักของตัวเองตนเองแล้วก็เป็นกิโลกรัมกิโลกรัมนะคะความหมายว่าฉันหนักเท่าไหร่ล่ะหนัก กีิโลกรัมนะคะสมมุติตรงนี้เราหนัก30อ่าเราหนัก30อ่าเติมด้านบนด้วยนะคะด้านบน30ภาษาอังกฤษคืออะไร30ภาษาอังกฤษก็คือ30นะคะก็จะตอบว่าอ่าสมมุติมีคนถามเราก่อนเราเขาถามเราว่า how much do you weigh คุณหนักเท่าไหร่นะคะเราหนัก30เราก็บอกว่า I weigh 30กิโร k i l o g r a s นะคะก็คือฉันหนัก30กิโลกรัมนั่นเองคะ่ะ คำพท์และสำนวนถัดมานะคะอันนี้เป็นการถามเกี่ยวกับที่อยู่ค่ะเขาถามว่า Where do you live นะคะเป็น Where do you live นะคะเด็กๆจำได้ไม่เอ่ยความหมายของคำว่า Where do you live นะคะเด็กๆแปลว่าอะไรนะคะแปลว่าคุณอยู่ที่ไหนค่ะ Where do you live นะคะเด็กๆแปลว่าคุณอยู่ที่ไหนนั่นเองค่ะถัดมาค่ะเมื่อมีคนถามเราว่า Where ดูอยู่เลฟคนอยู่ที่ไหนเราจะตอบว่าไรนะคะเราก็ตอบว่า I live in นะคะอีกหนึ่งรอบนะคะ I live in นะคะความหม้ของ I live in นะคะเด็กๆก็หมายถึงฉันอยู่ที่ค่ะคือตอนนี้เราอยู่ที่อําเภออะไรลูกอำเภอสัตหีบนะคะหลังอินให้เด็กๆเติมอะพูดคำว่าสัตหีบหรือเติมคำว่าสัตหีบนะคะก็จะเป็นว่าก็จะ ก็จะได้ประโยคที่ว่า I live in สัตหีบนะคะความหมายก็จะแปลว,ว่าฉันอยู่ที่สัตหีบนั่นเองค่ะ mm hmm. คำศัพท์และสำนวนถัดมานะคะเด็กๆเป็น Where is your hometown นะคะเด็กๆอีกหนึ่งรอบนะคะเป็น Where is your hometown นะคะเด็กๆสำหรับความหมายนะคะก็แปลว่าบ้านคุณอยู่ที่ไหนนะคะ Where is your hometown นะคะก็คือบ้านของคุณอยู่ที่ไหนนะคะคำว่า hometown คำนี้นะคะเด็กๆก็คือบ้านเกิดนะคะลูก hometown คือบ้านเกิดของเรานั่นเองคะ่ะ คำสท์สและสำนวนถัดมานะคะเด็กๆเป็น w h a t s your address นะคะเด็กๆอีกหนึ่งรอบนะคะเป็น w h a t s your address นะคะเด็กๆสำหรับความหมายของ w h a t s your address นะคะเด็กๆก็หมายถึงที่อยู่ของคุณคือที่ไหนนะคะ address คำนี้นะคะเด็กๆแปลว่าที่อยู่นั่นเองคะ่ะถัดมานะคะเป็น My address is นะคะเป็น My address is นะคะความหมายก็คืออะไรนะคะความหมายก็คือที่อยู่ของฉันคือนะคะเมื่อสักครู่เขาได้ถามของที่ที่อยู่ของเราไปแล้วนะคะถามว่า w a t c your address นะคะคือที่อยู่ของคุณคือที่ไหนนะคะลูกเวลาเราจะตอบเราก็จะตอบว่า My address is นะคะตรงหลัง is ตรงนี้ให้เด็กๆตอบเป็นบ้าเล็ที่นะคะสมมุติว่าบ้าเล็ที่ของเราเป็น50ทับน,นะคะเราก็จะตอบว่า My address is นะคะห้า uh, สแบบนี้เป็นต้นค่ะความหมายนะลูกนะักก็จะแปลว่าที่อยู่ของฉันคือ50ทับ1น,นั่นเองค่ะ คำสับและํำนวนถัดมานะคะอันนี้เป็นการถามถ,ามถึงครอบครัวค่ะเขาถามจานวนของสมาชิกในครอบครัวนะคะเขาถามว่า How many people are there in your family? อีกหนึ่งรอบนะคะ How many people are there in your family แปลว่าอะไรนะคะความหมายก็แปลว่าในครอบครัวของคุณมีกันกี่คนนะคะ How many people are there in your family นะคะความหมายนะคะลูกในครอบครัวของคุณมีกันกี่คนนั่นเองคะ่ะ คำพท์และสำนวนถัดมานะคะเด็กๆเมื่อสักครู่เขาได้ถามเกี่ยวกับจำนวนสมาชิกในครอบครัวของเราว่ามีกันกี่คนนะคะทีนี้เราจะตอบว่าอะไรเวลาเราตอบถ้าเขาถามว่า How many people are there in your family นะคะก็คือ ครอบครัวของคุณมีกันกี่คนในครอบครัวของคุณมีกันกี่คนนั่นเองนะคะเราจะตอบว่าอะไรนะคะเราก็ตอบว่า they are นะคะแล้วก็ people in my family นะคะอีกหนึ่งรอบนะคะเป็น they are people in my family ตรงหลัง a ตรงนี้ให้เด็กๆใส่จำนวนสมาชิกในครอบครัวนะคะสมมติว่าสมาชิกในครอบครัวของเด็กๆมีกัน3คน3ภาษาอังกฤษก็คือ three ใช่ไหมลูกที่ h r E ีใช่ไหมลูกอ่าเด็กๆก็ตอบว่าอะไรเด็กๆก็ตอบว่า t h e y are three people in my family ใช่ไหมคะความหมายก็จะแปลว่าครอบครัวฉันมี3คนด้วยกันนะคะลูกต้องหลังอาตรงนี้ให้เด็กๆใส่สมาชิกอ่าจำนวนสมาชิกในครอบครัวนั่นเองคะ่ะ คำศัพท์และสำนวนถัดมานะคะอันนี้อยู่ในหน้าที่5แล้วนะคะลูกเป็น how many brothers and sisters do you have นะคะเป็น how many b r o t h e r and s i s t e r do you have นะคะความหมายแปลว่าอะไรนะคะความหมายก็คือคุณมีพี่น้องทั้งหมดกี่คนนะคะ how many brothers and sisters do you have นะคะความหมายแปลว่าคุณมีพี่น้องทั้งหมดกี่คนนั่นเองค่ะ คำพท์และสำนวนถัดมานะคะเด็กๆเมื่อสักครู่เขาถามว่า how many brothers and sisters do you have นะคะคือคุณมีพี่น้องทั้งหมดกี่คนนะคะถ้าเกิดว่าเขาไม่มีพี่น้องเลยเขาจะตอบว่าอย่างไรเขาก็จะพูดว่าอย่างนี้ค่ะลูกเขาจะบอกว่า I don't have any brother or sister นะคะอีกหนึ่งรอบนะคะ I don't have any brother or sister นะคะความหมายก็จะแปลว่าฉันไม่มีพี่น้องเลยนั่นเองค่ะ คำศัพท์และสำนวนถัดมานะคะเด็กๆอันนี้นะคะถามว่าอะไรมาดูกันนะคะเป็น What does your father mother do นะคะเป็น What does your father mother do นะคะความหมายก็แปลว่าพ่อแม่ของคุณทำงานอะไรนะคะเป็น What does your father mother do นะคะความหมายแปลว่าพ่อแม่ของคุณทำงานอะไรนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะเด็กๆเมื่อสักครู่เขาถามว่าพ่อแม่ของคุณทำงานอะไรนะคะอันนี้เขาตอบของแม่เขาก่อนนะคะเขาบอกว่า my mother w o r k with government นะคะเด็กๆอ่าอีกหนึ่งรอบนะคะเป็น my mother w o r k, <k uh> with government นะคะเด็กๆความหมายก็แปลว่าอะไรนะคะความหมายก็แปลว่าแม่ของฉันเป็นข้าราชการนะคะเป็น my mother w o r k with government นะคะความหมายก็แปลว่าแม่ของฉันเป็นข้าราชการนั่นเองค่ะ ต่มาค่ะทีนี้เขาก็มาตอบว่าพ่อของเขาทำงานอะไรนะคะตอบว่าอะไรตอบว่า my father is a soldier นะคะเด็กๆอีกหนึ่งรอบนะคะเป็น my father is a soldier นะคะเด็กๆสำหรับความหมายนะคะลูกก็แปลว่าพ่อของฉันเป็นทหารนะคะเด็กๆ my father is a soldier นะคะความหมายก็แปลว่าพ่อของฉันเป็นทหารนั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะเด็กๆเรามาฝึกทําแบบฝึกหัดกันนะคะแบบฝึกหัดนี้นะคะลูกเป็นใบงานนะคะวิชาสนทนาภาษาอังกฤษนะคะลูกในเดือนมกราคมนะคะที่เด็กๆได้รับไปจากโรงเรียนเมื่อวันที่27ธันวาคมที่ผ่านมานะคะลูกให้เด็กๆหยิบดินสอขึ้นมาเลยนะลูกนาเขียนชื่อนมสกุลชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะเราจะมาฝึกทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันนะคะลูกอ่าคำสั่งบอกว่า Use the words in the box to fill in the blanks นะคะก็คือนำคำในกรอบด้านซ้ายมาเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะเด็กๆมีคำว่าอะไรบ้างมีคำว่า nice มีคำว่า jack, มีคำว่า meet มีคำว่าจ i l l มีคำว่า try it, มีคำว่า f e e l นะคะ อ่ะเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะอันแรกแจ็คเขาพูดว่าอะไรแจ็คเขาแนะนำตัวคะ่ะเขาบอกว่า <ing> in <words> hello my name is นะคะแล้วตรงเนี้ยเขาต้องใส่ชื่อของเขานั่นเองก็เป็นชื่อแจ็คนะคะเขาก็ความหมายแปลว่าอะไรสวัสดีฉันชื่อแจ็คนะคะอันแรกช่องแรกเติมคำว่าแจ็คค่ะเด็กๆถัดมาเป็น what's your name นะคะแล้วเขาถามต่อว่า สวัสดีฉันชื่อแจ็คแล้วเขาก็ถามเพื่อนเขาว่า what's your name เขาถามคนที่เขาไม่รู้จักนั่นเองนะคะว่า what's your name นะคะทีนี้จิวจิวจะตอบว่าอะไรจิวก็ตอบเป็นชื่อจิวค่ะจิวก็บอกว่า my name is Jill นะคะช่องที่2เด็กใส่ j i l l ค่ะจิวเขาบอกว่า,าผมชื่อจิวนะนะคะช่องที่2เติมจิวนะคะ คัดมาแจ็คจะพูดว่าอย่างไรแจ็คบอกว่า nice to แล้วก็ขีดเป็น you ตรงหลัง to จะเติมอะไรนะคะเป็น nice to meet you ค่ะเติม meet นะคะความหมายก็แปลว่าอะไรยินดีที่ได้รู้จักนะคะ nice to meet you ค่ะอ่า่องที่3เติม meet นะคะ ถัดมาช่องที่4จิลจะพูดว่าอะไรต่อด้านหน้านะคะว่างไว้ข้างหลังเป็น e e t you t o o นะคะด้านหน้าเป็นคำว่า nice คะ่ะลูกก็จะได้เป็น n i c to m e e t you t to นะคะเด็กความหมายก็จะแปลว่ายินดีที่ได้รู้จักเช่นกันนะคะถัดมาแจ็คจะพูดว่าอย่างไรต่อแจ็คบอกว่า how do you อะไรล่ะ เป็น how do you feel นะคะเด็กๆเ,เป็น F I L L นะคะเป็นเอ้ sorry เป็น F E E L นะคะ how do you feel อะคุณรู้สึกอย่างไรตอนนี้นะคะแจค็คเขาถามจิลนะคะข้อที่5เติม feel นะคะลูกอา F E E L นะคะ แล้วจิวเขาก็เลยตอบว่าไหลเขาบอกว่า I feel tired นะคะเป็น I feel tired ก็คือฉันรู้สึกเหนื่อยนั่นเองข้อสุดท้ายเติม tired นะคะเป็น T R I E D นะคะดเด็กๆเด็กๆอย่าลืมไปทำกันด้วยนะคะลูกค่ะจบไปแล้วนะคะลูกสำหรับบทที่4นะคะเรื่องของ ส่วนตัวนะคะลูกภาษาอังกฤษก็คือ private นะคะเด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการสอบถามข้อมูลส่วนตัวใช่ไหมลูกสําหรับวันนี้มีงานด้วยนะคะเป็นใบงานในเดือนมกราคมวิชาสนทนาภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะยังไงฝากให้เด็กๆนั้นได้ไปทําด้วยนะคะก่อนจากครูเจนอยากจะฝากให้เด็กๆนั้นได้ไปอ่านหนังสือทบทวนบทเรียนแล้วก็อย่าลืมท่องคำศัพท์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ CU again Bye.